สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแบ่งปันในส่วนของ RideBNB นะครับ สำหรับ RideBNB นะครับก็คือเป็นแพลตฟอร์มนะครับ เว็บ สาม ก็ว่าได้นะครับ ซึ่งขับเคลื่อนด้วยระบบสัญญาอัจฉริยะหรือว่าบล็อกเชนนะครับจ่ายโดย Smart Contract นะครับที่เป็นสัญญาอัจฉริยะที่แม่นยำถูกต้องนะครับตรงจริงนะอันนี้คือส่วนของ RideBNB นะครับ สำหรับท่านที่สนใจเนาะต้องการที่จะเรียนรู้นะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับดังนั้นก่อนที่จะลงทุนอะไรก็ควรศึกษาข้อมูลก่อนให้เข้าใจนะครับดังนั้นเช่นกันวันนี้เนาะ ในส่วนของ RideBNB นะครับ อยู่ในบล็อกเชนนะครับก็จะมีการเชื่อมโยงกันระหว่างนะครับ chain ใหม่ซึ่งเป็น chain ของของ ไบแนน นะครับในชื่อ chain ว่า opbnb นะครับ chain นี้เนาะนะครับ ก็จะเชื่อมโยงกับกระเป๋าหรือว่ากระเป๋า Token Pocket นะครับที่เราใช้กันนะส่วนท่านจะใช้ในส่วนอื่นก็ได้นะครับที่มีนะที่สามารถที่จะเชื่อม chain ตรงนี้ได้ chain ใหม่ก็คือ chain opbnb ได้ก็สามารถที่จะเลือกใช้ตามกระเป๋าที่ท่านมีอยู่เนาะตามท่านชอบนะครับ และระบบนี้นะครับก็ใช้ระบบในส่วนของ Smart Contract นะครับในการจ่ายนะหรือว่าเป็นระบบสัญญาอัจฉริยะนะครับในการประมวลผลในการจ่ายโดยระบบจะจ่ายเข้า wallet หรือว่าเข้ากระเป๋าเราทันทีเลยนะครับโดยใช้เหรียญเดียวเหรียญหลักนะครับเนาะทั้งเป็นค่าแก๊สทั้งการดำเนินการทุกอย่างใช้เหรียญ BNB นะครับแล้วก็ใช้ใน chain ของ opbnb Chain เท่านั้นนะครับ บางท่านอาจจะงงเนาะไปเอา chain ของ Binance Chain เดิมมาใช้นะครับ อาอาจจะอาจจะไม่เข้ากันนะครับดังนั้นในการเชื่อมโยงเนี่ยท่านต้องไป ที่ Binance นะที่ Binance ก็จะมี chain นี้ในการโอนเหรียญ BNB มานะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของการเริ่มต้นนะครับถ้าหากว่าท่านต้องการที่จะร่วมเนาะในการเริ่มต้นกับ RideBNB นะครับก็คือเริ่มในตำแหน่งเขาเรียกว่าตำแหน่ง beginner นะตำแหน่งนี้ก็คือทุกคนเข้ามาก็จะเริ่มเท่ากันเหมือนกันทุกคนเนาะไม่สามารถข้ามไปได้นะครับ ดังนั้นตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่ง beginner เนาะ จะใช้รูปแบบของเหรียญอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ นะครับอันนี้คือเป็นเฉพาะในส่วนของการใช้ท่านก็ต้องเผื่อมาในส่วนของค่าแก๊สด้วยนะครับในการที่จะดำเนินการก็ใช้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่หนึ่ง นะมีหนึ่งท้ายหน่อยนะครับเป็นค่าธรรมเนียมอันนี้ตัวตัวนี้เป็นตัวแปรนะครับไม่สามารถที่จะเป็น fix ได้นะส่วนตรงเหรียญ BNB นะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่สี่ศูนย์ เนี่ยคือแน่นอนเนาะถ้าค่าเงินขึ้นลงก็ถือว่าพวกเราที่เข้ามาร่วมนี่ก็ ถือเป็นการสะสมในส่วนของเหรียญ BNB ก็ได้นะครับแล้วก็นำไปขายในตลาดได้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าเราไปแนะนำเนาะแนะนำเพื่อนเนี่ยทุกคนก็จะเป็นตำแหน่งแรกนะครับ ระบบจะวางจากซ้ายไปขวานะครับ ถ้าเราแนะนำปุ๊บเนี่ยระบบจะวางซ้ายมาก่อนเลยนะครับ เราก็จะได้ค่าแนะนำตรงไปเลยนะครับ ก็คือในตำแหน่ง beginner เนี่ยก็คือเราจะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ อันนี้ระบบก็จ่ายเข้ากระเป๋าเราทันทีเลยนะครับ ถ้าเราแนะนำอีกคนนึงระบบก็จะวิ่งลงมาทางขวาเลย อัตโนมัตินะครับ ตรงนี้เราไม่สามารถบังคับได้นะครับ ว่าจะต้องไปวางตรงไหนนะพอสมัครเข้ามาระบบก็จะจัดเรียงให้แบบนี้เลยนะครับ จะไปต่อใครไม่รู้นะครับ ไปต่อใครไม่รู้ แต่เราจะได้ค่าแนะนำเนาะในส่วนของตำแหน่ง beginner นะครับ ทีนี้ถือว่า สองรหัสแรกนี้เป็น รหัส เขาเรียกว่าเป็นชั้นที่หนึ่งของเรานะครับ จะเป็นการที่เราแนะนำเองมา หรือรหัสอื่นแนะนำมานะครับ ถือว่าเป็นชั้นที่หนึ่งของเราเลยนะครับ อ่าเป็น beginner เราเลยนะในใต้เรานะครับ เป็นองค์กรเราเลยพูดง่ายๆเป็นทีมงานของเราเลยนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนข้อดีนะครับ และทีนี้ถ้าหากว่าเราแนะนำสองรหัสนี้นะครับ เราก็จะได้อยู่ที่ รหัสละ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ คูณ สอง ก็เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดศูนย์ BNB เนาะ ส่วนการแนะนำนี้นะครับ ท่านสามารถแนะนำได้ไม่จำกัดนะครับ แนะนำกี่คนก็ได้นะ ตามความสามารถของท่าน สิบ คน ยี่สิบ คน ร้อย คนแล้วแต่นะครับ เพราะระบบนี้เป็นระบบทั่วโลกนะครับ เป็น worldwide ทั่วโลกเลยนะครับ ดังนั้น ทุกคนสามารถเข้ามาพิสูจน์ได้นะครับ เริ่มจากเงินเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับ และ ถ้าหากว่าเราแนะนำสองคนนี้ ถ้าเราแนะนำเนาะเราเริ่มต้นเราก็จะได้แล้วนะครับ ลงทุนไปหนึ่งร้อยได้มาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแล้วนะครับ อันนี้ถ้าเป็นประมาณการเฉยๆนะ แต่ค่าเงินขึ้นลงเท่าไหร่ อันนั้นขึ้นอยู่กับสถานการณ์จริงนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ ระดับที่สองนะครับ คือระดับ Influencer นะครับ ระดับนี้ก็คือเราเองนะครับ ต้องขยับขึ้นมาอ่าขยับขึ้นมา โดยใช้ เหรียญอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกสามศูนย์ BNB โดยประมาณการเป็นเงินบาทก็ประมาณร้อย ร้อยกว่าบาทเนาะประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแล้วแต่นะครับ เราก็จะอยู่ในตำแหน่ง Influencer นะครับ ส่วนคนที่จะได้รับในส่วนที่เราไปเนี่ย ระบบจะจ่ายขึ้นบนนะครับ นับไปเลย สอง สองระดับ สองชั้นขึ้นไปจากบนเรานะครับ ก็คือ ชั้นที่สองจากเราขึ้นไปข้างบนนะ คนนั้นก็จะได้ครับ ถามว่าคนนั้นเป็นใครไม่รู้ครับ ระบบจ่ายไปเลยครับ ไม่เกี่ยวกับว่าใครจะแนะนำมานะครับ แต่คนนั้นก็จะได้ได้เลยนะครับ คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกศูนย์ BNB เท่ากับประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ นะ ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ อันนี้คือให้เห็นภาพเฉยๆนะครับ เสร็จแล้วแล้วเราล่ะ เมื่อเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วเนี่ย เราจะได้อะไรนะคือ เราก็จะได้ในส่วนของชั้นที่สองเหมือนกันนะ ชั้นที่สองนี่นับจากเราลงไปนี่ชั้นที่หนึ่งที่สองอันนี้ผมให้เห็นว่าเป็นชั้นที่สองเลยนะ ให้เข้าใจว่าชั้นที่สอง ก็จะมีอยู่สี่รหัสที่เราจะได้ตรงนี้ สี่รหัสนี้ก็คือเราจะได้รหัสละ ศูนย์ จุดศูนย์ศูนย์หกศูนย์ คูณ สี่ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สองสี่ BNB นะครับ ตรงนี้ประมาณการก็ประมาณ ห้าร้อย บาทนะครับ อันนี้คือในส่วนของตำแหน่ง Influencer ครับ ต่อไปตำแหน่ง Achiever อ่า Achiever ก็คือตำแหน่งที่สามหรือระดับที่สามนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราเข้ามาตรงนี้เนี่ยเราจะใช้วิธีการสะสมก็ได้แล้วแต่เราสะดวกนะครับ ถ้ามีเหรียญเราพอนะครับ พอเท่านี้ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองหกศูนย์ BNB ก็ประมาณ สองร้อย กว่าบาทนะครับ ท่านก็อยู่ในตำแหน่งเขาเรียกว่า S Achiever นะครับ ทีนี้ที่เราแนะนำคนไหนได้ครับ คนข้างบนนะข้างบนเรานี่ชั้นที่สามนับขึ้นไปนะชั้นที่สามเขาก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองศูนย์ BNB ก็ประมาณ สองร้อย กว่าบาทครับประมาณสองร้อยหกสิบ บาทนะ ทีนี้ แล้วเราจะได้อะไร เราก็จะได้ในชั้นที่สามของเรานะ ถามว่าชั้นที่สามเราแนะนำมาไหม เราอาจจะไม่ได้นำเลยก็ได้นะครับ แต่มีคนแนะนำมาหรือใครแนะนำมาไม่รู้หรอกครับ แต่ว่ามาอยู่มาอยู่ในชั้นที่สามเราเนี่ยถือว่าเป็นทีมงานนะครับ ถือว่าเป็นทีมงานเลยนะ เราก็จะมีส่วนได้จาก แปด รหัสตรงนี้นะแปดรหัสก็คือเราจะได้รับรหัสละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองศูนย์ คูณ แปด เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เก้าหก BNB โดยประมาณครับเราก็จะได้ขึ้นมาละเป็น สองพัน กว่าบาทละอ่าเห็นไหมครับขยับขึ้นมาละเป็น สองพัน กว่าบาท ทีนี้มาดูตำแหน่งที่สี่ครับ ระดับที่สี่ Ambassador ระดับนี้ก็คือท่านต้องใช้เหรียญอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สองห้าสองศูนย์ BNB ก็ประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทเนาะอ่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งนี้ Ambassador นะครับ ทีนี้ใครจะได้ก็ชั้นที่สี่ข้างบนเรานั่นแหละครับ ก็จะได้ฮะเห็นไหมเขาได้เท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดศูนย์สองสี่ศูนย์ เห็นไหมครับ เขาจะได้ไปก็ประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทนะครับ ห้าร้อย กว่าบาทตรงนี้ แต่ตัวเลขอาจจะไม่ตรงนะตัวเงินบาทนี่ไม่ตรง อาจจะไม่ตรงนะครับ ขึ้นอยู่ค่าเงิน แต่ตัวเลขของ BNB นี่ตรงนะครับ ตามนี้เลยนะ แต่ค่าเงินเปลี่ยนแปลงตามการตลาดของเขานะครับ เพราะตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้ในส่วนของชั้นที่สี่ของเราละอ่าชั้นที่สี่ของเราเราไม่รู้ว่าใครแนะนำมาเหมือนกันแหละครับ ที่มาท่านไปคลิกดูนะครับ อย่าลืมไปดูระบบนะครับว่าชั้นที่สี่ท่านมีกี่คนมาแล้วมีกี่รหัสนะครับ เพราะทุกรหัสนะครับ ท่านจะได้รับนะในชั้นที่สี่ถึงสิบหกรหัสนะสิบหกรหัสนี้รับรหัสละ ศูนย์จุดศูนย์สองสี่ศูนย์ คูณ สิบหก เท่ากับ ศูนย์จุดสามแปดสี่ BNB เห็นไหมครับว่าก็ขยับมาละโอ้หลัก แปดพัน ละใกล้หมื่นละเห็นไหมครับน่าขยับขึ้นมาละนะครับ ตรงนี้นะครับ ทีนี้มาดูในตำแหน่งระดับที่ห้าอ่า Pioneer ระดับนี้ก็คือเราใช้เหรียญอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ BNB ก็ประมาณพันกว่าบาทนะ เราก็อยู่ในตำแหน่ง Pioneer นะครับ ทุกตำแหน่งนะครับ ไม่มีการซื้อซ้ำกลับไปอีกนะครับ ซื้อแล้วจบเลยนะฮะขึ้นไปแล้วจบเลยนะครับ อ่า จบเลยเนาะ เสร็จแล้วทีนี้เมื่อเราอัพมาเรียบร้อยนะครับ อัปเกรดมาเรียบร้อย เกรดตรงนี้นะครับ คนที่จะได้คือชั้นที่ห้านับขึ้นบนไปเนาะเขาก็จะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่แปดศูนย์ อ่า BNB ก็ประมาณพันนะครับ เห็นไหมอ่า ได้แล้วนะครับ แล้วเราล่ะ เราก็จะได้ในชั้นที่ห้าของเราอ่าชั้นที่ห้าของเรามีกี่คนล่ะครับ ทั้งหมดก็จะมีทั้งหมด สามสิบสอง รหัสนะ สามสิบสอง รหัส รหัสละ ศูนย์จุดศูนย์สี่แปดศูนย์ คูณ สามสิบสอง เท่ากับ หนึ่งจุดห้าสามหก BNB เป็นเงินเท่าไหร่ครับ สามหมื่น กว่าแล้วครับ เห็นไหม สามหมื่น กว่าแล้วครับ อ่า เริ่มขยับขึ้นมาแล้ว ทีนี้มาดูต่อ อันดับหก Mentor ก็คือใช้เหรียญอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเจ็ดเก้าสอง นะครับ BNB ก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ ท่านก็เป็นตำแหน่งนี้ละ อ่า Mentor ละนะครับ แล้วคนที่จะได้รับในส่วนที่ท่านอัปเดตไปก็คือชั้นที่หกของเราข้างบนนะครับ อ่า ต้องขอบคุณเขาไม่มีเขาไม่มีเราครับ เขาก็จะได้ไป สองพัน กว่าบาท ตรงนี้เราก็ไม่รู้หรอกครับว่าเป็นใคร อาจจะเป็นคนไทยคนต่างประเทศหรือคนไหนก็ไม่รู้นะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็จะได้อะไรครับ เราก็จะได้ในส่วนของชั้นที่หกของเรา อ่า ถัดจากลงไปหกชั้นนะ ชั้นที่หกนะครับ ชั้นหกมีกี่รหัสล่ะ มีหกสิบสี่รหัส หกสิบสี่รหัสเราจะได้เท่าไหร่ครับ เราจะได้รับรหัสละศูนย์จุดรับเหมือนกันกับเขานะ เราก็ได้รับเลย ศูนย์จุดศูนย์เก้าหกศูนย์ คูณหกสิบสี่ เห็นไหมครับ เท่ากับ หกจุดหนึ่งสี่สี่ BNB เป็นเงินไทยก็ประมาณแสนกว่าบาทนะครับน่าขึ้นหลักแสนละ แสนสามกว่าแล้วครับ อันนี้แล้วแต่ค่าเงินนะครับ อาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ อ่า มาดูในระดับที่เจ็ดครับ แชมเปี้ยนครับ ระดับนี้ก็คือเราจะใช้เหรียญอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าห้าแปดสี่ BNB ก็ประมาณ สี่พัน กว่าบาทครับ ก็เป็นแชมเปี้ยนครับ แล้วคนที่ข้างบนชั้นที่เจ็ดเราเขาก็จะได้รับไปนะครับ ตรงนี้ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าสองศูนย์ BNB ก็ สี่พัน กว่าบาทครับ ได้ไปแล้วครับ แล้วเราจะได้อะไรครับ เราก็จะได้ในชั้นที่เจ็ดของเรานะครับ ชั้นที่เจ็ดเรามีกี่รหัสล่ะครับ มี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รหัสนะครับ อันนี้คือแบบผมพูดแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อ่า แต่จะเต็มร้อยไม่เต็มร้อยแล้ว แล้วแต่การทำงานนะครับ ทีนี้เราจะได้เท่าไหร่ เราจะได้รหัสละ ศูนย์จุดหนึ่งเก้ สองศูนย์ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รหัสก็คือ ยี่สิบสี่จุดห้าเจ็ดหก BNB เป็นเงินเท่าไหร่ครับ ประมาณ ห้าแสน กว่าแล้วครับ เห็นไหม ประมาณการเงินบาท ห้าแสน กว่าแล้วครับ ห้าแสนสอง แล้ว อ่า อ่า มาดูต่อไปครับ ระดับที่แปด Director ครับ เราจะใช้เหรียญอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเก้าหนึ่งหกแปด BNB ก็ประมาณ แปดพัน กว่าบาทครับ แล้วก็เป็นตำแหน่ง Director ละ แล้วเขาก็เอาไปของเราไปจ่ายใครครับ ไปจ่ายชั้นที่แปดข้างบน อ่า เขาก็ได้ไปครับ ใครโชคดีก็ได้ไปเนาะ ศูนย์จุดสามแปดสี่ศูนย์ BNB ก็ แปดพัน กว่าบาทละ โอ้ เขาได้ แปดพัน กว่าบาทเลยนะครับ แล้วเราล่ะ เราก็จะได้ในชั้นที่แปดของเรานะครับ ดูนะครับ ชั้นที่แปดเรามีกี่คน ชั้นที่แปดเราก็จะมีทั้งหมด สองร้อยห้าสิบหก รหัสนะครับ สองร้อยห้าสิบหก รหัสมาจากไหนไม่มีใครทราบครับ เราไม่รู้อาจจะเป็นคนไทยคนต่างประเทศเราไม่รู้ครับ เพราะเป็นระบบเบอร์ไวตอนนี้อยู่ที่ว่าท่านตัดสินใจว่าท่านจะอยู่ตรงไหนแค่นั้นเอง ถ้าท่านรีบมาก่อนนะครับ จับจองพื้นที่ก่อน คนเหล่านั้นก็อาจจะมาอยู่ใต้องค์กรท่านเลยนะครับ สองร้อยกว่ารหัสนี้ แล้วท่านจะได้เท่าไหร่ครับ ได้รหัสละ ศูนย์จุดสามแปดสี่ศูนย์ ได้เท่ากับเขาเลยนะ สองร้อยห้าสิบหก รหัสเท่ากับเท่าไหร่ เก้าสิบแปดจุดสามศูนย์สี่ BNB คิดเงินไทยเท่าไหร่ครับ สองล้านแล้วครับ สองล้านขึ้นไปแล้วครับ สองล้านกว่าละ อ่า เห็นไหมครับ ตัวเลขนี้ประมาณการเฉยๆนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของตำแหน่งที่เก้า เรียกว่าระดับที่เก้า ไททันนะครับ ไททันก็คือ เราใช้เหรียญอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปดสามสามหก BNB ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ประมาณการนะ เราก็จะเป็นตำแหน่งไททันนะครับ ทีนี้คนที่จะได้ล่ะครับ คือชั้นที่เก้าของเรา เขาจะได้ไปเท่าไหร่ ศูนย์จุดเจ็ดหกแปดศูนย์ BNB ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท เห็นไหมครับ แล้วเราล่ะ เราก็จะได้เหมือนเขานะ อ่า รหัสละหมื่นกว่าบาทเหมือนกันนะครับ กี่รหัสละครับ ในชั้นที่เก้าเราเนี่ย มีทั้งหมด ห้าร้อยสิบสอง รหัส ห้าร้อยสิบสอง รหัส รหัสละ ศูนย์จุดเจ็ดหกแปดศูนย์ คูณ ห้าร้อยสิบสอง รหัส เท่ากับเท่าไหร่ สามร้อยเก้าสิบสามจุดสองหนึ่งหก BNB เป็นเงินเท่าไหร่ครับ ประมาณการเงินบาท แปดล้านกว่าแล้วครับ เออ แปดล้านขึ้นไปแล้ว อ่า อันนี้คือระดับที่เก้านะครับ ทีนี้มาดูระดับที่สิบครับ ระดับที่สิบคือไอคอนครับ ระดับนี้ก็คือจะใช้เหรียญอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าหกเจ็ดสอง BNB ก็ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะครับ อ่า เราก็เป็นตำแหน่งระดับที่สิบเลยนะครับ คือไอคอน ตรงนี้คนที่ได้คืออันดับที่สิบนับจากเราขึ้นไปเหมือนกัน เขาก็จะได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดห้าสามหกศูนย์ BNB ก็ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทแล้วเห็นไหม สามหมื่น กว่าบาท เราก็จะได้เหมือนกันนะครับแหละ สามหมื่น กว่าบาทได้จากไหนครับ คนที่อยู่ถัดจากเรา มาจากไหนมีใครทราบครับ กี่รหัสครับ ชั้นที่สิบเนี่ย หนึ่งพันยี่สิบสี่ รหัสนะครับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ รหัส รหัสละ หนึ่งจุด ห้าสามหกศูนย์ คูณ หนึ่งพันยี่สิบสี่ เท่าเท่าไหร่ครับ หนึ่งพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบสองจุดแปดหกสี่ BNB คิดเป็นเงินบาทครับ ประมาณ สามสิบสาม ล้านแล้วครับ โอ้โหนะฮะสามสิบสาม ล้านแล้วครับ อันนี้คือผมพูดเลข ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ความเป็นจริงจะทำได้มากได้น้อย แล้วแต่เราครับ และที่สำคัญในตำแหน่งนี้ท่านจะได้รับ all sale รายวันนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรันท่านก็จะได้นะครับ ตรงนี้ด้วยนะ เรแกนนะครับ ระดับที่ สิบเอ็ด ก็คือท่านจะใช้เหรียญอยู่ที่ สามจุด หนึ่งสามสามสี่สี่ BNB ก็ประมาณ หกหมื่น กว่าบาท ท่านก็อยู่ในตำแหน่ง ระดับที่ สิบเอ็ด เลแกนนะครับ เลแกนก็คือ แล้วคนที่จะได้รับใน ส่วนของตรงนี้ของเราก็คือในชั้นที่ สิบเอ็ด ของเราข้างบนนั่นเองนะครับ เขาก็ได้ไปเนาะ สามจุดศูนย์เจ็ดสองศูนย์ BNB แล้วเราล่ะ เราก็ได้เหมือนเขาครับ แต่เราจะได้กี่รหัสล่ะครับ ชั้นที่ สิบเอ็ด ทั้งหมด สองพันสี่สิบแปด รหัสนะ สองพันสี่สิบแปด รหัสนะครับ แล้ว เอา ได้รหัสเท่าไหร่ครับ รหัสละ สามจุดศูนย์เจ็ดสองศูนย์ คูณ สองพันสี่สิบแปด รหัส เท่ากับ หก พันสองร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสี่ห้าหก BNB เป็นเงินบาทเท่าไหร่ครับ ร้อยกว่าล้านครับ โอ้โห ร้อยสามสิบสาม ล้านละ โอ้โห นะครับ และท่านยังจะได้รับออเซลด้วยนะครับ เรามาดูในระดับสุดท้ายคือระดับ สิบสอง Emperor นะครับ ตำแหน่ง Emperor นะครับ ก็คือ จะใช้เหรียญอยู่ที่ หกจุด สองหกหกแปดแปด BNB ก็ประมาณแสนกว่าบาทนะครับ ประมาณแสนสามเนาะ ก็ขึ้นเป็นตำแหน่ง Emperor นะครับ แล้วระดับที่ สิบสอง ข้างบนของเราเนี่ย เขาก็จะได้ตรงนี้ไปนะครับ ก็คือ หกจุดหนึ่งสี่สี่ศูนย์ BNB ก็ประมาณแสนกว่าบาทนะครับ แล้วเราจะได้อะไรครับมาดู ตัวเราเองก็จะได้ในส่วนของ เห็นไหม ชั้นที่ สิบสอง ของเรานะครับ ชั้นที่ สิบสอง ของเรามีเท่าไหร่ มีทั้งหมด สี่พันเก้าสิบหก รหัสนะครับ ชั้นที่ สิบสอง จะได้รหัสละเท่าไหร่ครับ รหัสละ หกจุดหนึ่งหนึ่ง หกจุดหนึ่งสี่สี่ศูนย์ คูณด้วย สี่พัน เก้าสิบหก รหัสนะ เท่ากับว่าจะได้อยู่ที่ สอ หมื่นห้าพันหนึ่งร้อย หกสิบห้าจุดแปดสองสี่ BNB เป็นเงินไทยเท่าไหร่ครับ ประมาณ ห้าร้อย กว่าล้านครับแม่เจ้า <laughs> อันนี้คือ ตัวเลข ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่เราจะทำกี่เปอร์เซ็นต์แล้วแต่เรานะครับ และเรายังจะได้รับ All Sale ด้วยในตำแหน่งนี้นะครับ ทีนี้ในส่วนของ RideBNB นะครับ ในการที่ทุกคนเข้ามาเนี่ยก็จะมีตำแหน่งทั้งหมดก็คือ สิบสอง ตำแหน่งนี้ ตามที่ผมเล่ามาเนาะ และ ในการที่ระบบนี่ รูปแบบก็คือเป็นแบบ เขาเอารูปแบบผังแบบ binary นะครับ แต่ไม่ได้จ่ายแบบ binary เอาผังเพื่อเป็นการสร้างเสริม ให้สมาชิกหรือองค์กรเติบโตแบบ อัตโนมัตินะครับ โดยระบบเนี่ยการแนะนำคนวางเนี่ยระบบจะวางจากซ้ายไปขวานะครับ จะวางไปเลยนะ จากซ้ายไปขวานะครับ ใครแนะนำมาก็แล้วแต่นะ เริ่มต้นบิน จาก beginner ทุกคน แล้วก็จะวางจากซ้ายไปขวา ก็อยู่ในตรงนั้นตลอดไปนะครับ ไม่ไม่สามารถย้ายที่ได้นะครับ อ่า คุณจะอัพ แพ็กเกจก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ อยู่ในผังเดิมใช้ผังเดียวนะครับ ไม่ได้ใช้หลายผังนะที่ผมทำตัวอย่างให้ดูนะอยู่ในผังเดียวนะครับ เพียงแต่ว่าการอัปเกรดแพ็กเกจเนี่ยก็จะอัพจนถึงระดับที่สองได้เลยนะครับ ทุกคนก็จะอยู่ในผังนั้นนะครับ อยู่ในผังนั้นแบบนี้นะครับ จึงจะทำให้ทุกคนเติบโตไปด้วยกันได้นะครับ ดังนั้นวันนี้เนี่ยท่านจะเก่งหรือไม่เก่ง ไม่เป็นไรครับสำหรับใน RideBNB ท่านเข้ามาจับจองพื้นที่โอกาสที่คนจะมาต่อท่านมีโอกาสสูง เพราะตอนนี้เป็นระบบแบบ worldwide ทั่วโลกนะครับ ดังนั้นโอกาสอยู่ที่เรานะครับ การตัดสินใจอยู่ที่ท่านนะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ดังนั้นก่อนการลงทุนนะครับควรศึกษาข้อมูลให้แจ่มแจ้งแดงแจ๋ชัดเจนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ